จะฝึกให้ลูกเลิกสวมใส่แพมเพิร์สนะคะหรือว่าจะฝึกให้ลูกนะคะสามารถที่จะขับถ่ายได้ควรที่จะประเมินความพร้อมของลูกก่อนความพร้อมของลูกนะคะก็อย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะสามารถที่จะนั่งกระโถนได้หรือว่าสามารถที่จะนั่งเป็นแผ่นรองชักโครกได้สามารถที่จะถอดกางเกงได้เองสามารถที่จะบอกฉี่บอกอึได้หรือถ้าหากไม่สามารถที่จะบอกฉี่บอกอึได้ลูกจะต้องมีอาการทางกายที่บ่งบอกว่านั่นน่ะเขาปวดฉี่ปวดอึแล้วยกตัวอย่างเช่นลูกของคุณแม่นะคะใช้มือจับตรงบริเวณเป้ากางเกงนะคะเพื่อบ่งบอกว่าเนี่ยหนูปวดฉี่ปวดอึนะแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันโดยทั่วไปแล้วนะคะเราก็จะแนะนำให้คุณแม่ค่ะฝึกให้ลูกนะคะเลิกแพมเพิร์สนะคะหรือว่าฝึกให้ลูกค่ะ ทำการฝึกการขับถ่ายนั้นนะคะเมื่อลูกอายุอยู่ที่ประมาณปีครึ่งถึงสองปีค่ะโดยทั่วไปแล้วนะคะเราก็จะแนะนำว่าเด็กนะคะควรที่จะเลิกการใส่แพมเพิร์สค่ะก่อนอายุสามปีในช่วงกลางวันนะคะแล้วก็ควรที่จะเลิกสวมใส่แพมเพิร์สนะคะในช่วงกลางคืนได้ก่อนที่ลูกนะคะจะอายุห้าปีค่ะจริงการเลิกผ้าอ้อมหรือว่าการที่ลูกจะขับถ่ายได้ด้วยตัวเองค่ะเป็นพัฒนาการตามวัยแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ควรที่จะส่งเสริมให้ลูกนะคะมีพัฒนาการตามวัยที่เหมาะสมนะคะควรที่จะให้ลูกค่ะเลิกใส่ผ้าอ้อมในตอนกลางวันได้ก่อนอายุสามปีเพราะว่าถ้าหากเลิกล่าช้านะคะก็อาจจะส่งผลกระทบกับน้องนะก็คืออาจจะเกิดผื่นผ้าอ้อมนะคะหรือว่าอาจจะเกิดปัญหาท้องผูกก็คือว่าถ้าวันไหนไม่ได้ใส่แพมเพิร์สนะคะลูกเขาก็จะไม่ยอมขับถ่ายแล้วก็อาจจะเกิดปัญหาท้องผูกตามมาทีนี้แม่โบฝากไว้สี่ข้อหัวใจสำคัญนั่นก็คือหนึ่งนะคะทำใจเลยการฝึกให้เด็กคนหนึ่งนะคะเลิกสวมใส่ผ้าอ้อมจะใช้ระยะเวลานะคะอย่างน้อยเนี่ยก็คือประมาณเป็นเดือนสองเดือนแหละเพราะฉะนั้นคือใจเย็นให้คำชมเชยไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่กล่าวลูกนะคะสองก็คือช่วงที่เริ่มฝึกแรกๆนะคะควรที่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะพร้อมแล้วก็มีเวลายกตัวอย่างเช่นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของคุณพ่อคุณแม่แบบนี้เป็นต้นนะสามคือนิทานช่วยได้แนะนำว่าหาหนังสือนิทานนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของการฝึกให้ลูกค่ะเข้าห้องน้ำนะคะหรือว่าการฝึกให้ลูกอึฉี่เงี้ยค่ะมาเล่าให้เขาฟังเขาชอบฟังนะคะเนาะแล้วก็สี่คือถ้าเมื่อไหร่นะคะที่ฝึกแล้วลูกมีความรู้สึกต่อต้านให้พักก่อนนะคะพักก่อนแล้วค่อยกลับมาฝึกใหม่นะที่ฝึกให้ลูกเลิกผ้าอ้อมแล้วก็ฝึกให้ลูกสามารถที่จะขับถ่ายได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะอย่างที่บอกนะคะโดยทั่วไปแล้วเราก็จะแนะนำว่าให้ฝึกเมื่อลูกมีความพร้อมนะคะซึ่งอายุที่มีความพร้อมก็คือประมาณปีครึ่งถึงสองปีนะคะสามารถที่จะฝึกได้เลยนะคะหนึ่งเลยนะคะคุณแม่ควรที่จะพาลูกค่ะไปเลือกซื้อกระโถนด้วยตัวของเขาเองชอบแบบไหนซื้อมาแบบนั้นเลยลูกนะคะหรือว่าซื้อเป็นแผ่นรองชักโครกนะคะถ้าเป็นแผ่นรองชักโครกก็ควรที่จะมีที่วางขาด้วยเนาะสองก็คือเราจะเริ่มฝึกโดยการที่ยังไม่ให้ลูกนะคะถอดกางเกงก็คือใส่กางเกงแบบนั้นแหละแล้วก็ชวนลูกนะคะไปนั่งชักโครกนะคะยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณแม่นะคะจะฝึกให้ลูกค่ะรู้จักในเรื่องของการอึหลังจากที่ลูกกินข้าวเช้าเสร็จแล้วซึ่งโดยทั่วไปเนาะแม่โบก็จะแนะนำว่าควรที่จะฝึกหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จแล้วเพราะอะไรคนเรานะคะเวลาที่เราค่ะกินข้าวเช้าเสร็จแล้วใช่ไหมคะมันจะมีการไปกระตุ้นนะคะการทำงานของลำไส้ใหญ่นะคะให้มีการบีบตัวอย่างรุนแรงนะคะแล้วก็จะทำให้เราค่ะรู้สึกว่าอยากที่จะปวดอึนะคะดังนั้นก็คือหากจะฝึกให้ลูกนะคะรู้จักการขับถ่ายนะคะควรที่จะฝึกหลังจากที่กินข้าวเช้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะก็ไปนั่งกระโถนกันไปนั่งโดยที่ยังไม่ต้องถอดกางเกงนะคะใช้ระยะเวลาในการนั่งอ่ะโดยประมาณห้านาทีในระหว่างนี้นะคะก็คือ บอกให้ลูกนะว่าอาชีนะอือนะอะไรเงี้ยค่ะเนาะห้านาทีทำได้ทำไม่ได้ไม่ต้องซีเรียสนะคะเมื่อลูกทำได้นะคะแล้วก็ยอมให้คำชมเชยนะเพื่อที่ลูกเขาจะได้แบบอยากที่จะฝึกแบบนี้ในครั้งต่อๆไปเราจะใช้วิธีการฝึกแบบนี้ค่ะโดยที่ยังไม่ถอดกางเกงเนี่ยค่ะใช้ระยะเวลาในการฝึกโดยประมาณก็คือสองสัปดาห์นะคะเมื่อลูกทำได้ค่อยไป step ถัดไปหนึ่งเทคนิคนะคะที่จะทำให้ลูกของคุณแม่นะคะยอมที่จะขับถ่ายได้ง่ายๆนะคะหรือว่ายอมที่จะนั่งกระโถนได้นะก็คือเวลาที่คุณพ่อคุณแม่นะคะเข้าห้องน้ำชวนลูกไปด้วยค่ะแล้วก็คุณพ่อคุณแม่นะคะก็คือทำให้ลูกดูเลยนะคะตั้งแต่ว่าเข้าห้องน้ำมานะคะเวลาที่ปวดอึทำอย่างไรปวดฉี่ทำอย่างไรถอดกางเกงแบบไหนถอดเสร็จแล้วนั่งกระโถนนะนั่งเสร็จแล้วอุ๊บใช่ไหมก็แบบเบงฉี่เบงอึนะพอเบงฉี่เบงอึเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใส่กางเกงจากนั้นล้างมือแล้วก็ออกจากห้องน้ำนะคะเออแล้วก็ระหว่างที่คุณแม่ทำนะคะก็แนะนำว่าให้ลูกทำตามไปด้วยเด็กโดยทั่วไปเขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำเขามักจะเลียนแบบนะคะแล้วก็จะพยายามทำตามที่เขาเห็นคุณพ่อคุณแม่ทำ step แรกลูกสามารถทำได้แล้วก็ยอมที่จะนั่งกระโถนนะคะทีนี้ต่อมานะคะเราก็จะเริ่มให้ลูกนะคะฝึกการถอดกางเกงแล้วก็ไปนั่งที่กระโถนค่ะซึ่งถ้าสามารถทำได้เราก็จะไปที่ step ถัดไปนี้นะคะเราก็คือจะฝึกให้ลูกนะคะเวลาที่เขาค่ะปวดฉี่ปวดอึนะคะซึ่งลูกเนี่ยก็จะบอกเราได้หรือว่าถ้าไม่บอกค่ะก็จะมีอาการทางกายนะคะยกตัวอย่างเช่นเอามือค่ะจับตรงบริเวณเป้ากางเกงนะคะขนลุกอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะบอกว่าหนูปวดฉี่ปวดอึใช่ไหมลูกอ่ะเดี๋ยวเราไปนั่งกระโถนกันนะคะเนาะแล้วก็ให้ลูกนะคะถอดกางเกงนะคะแล้วก็ฉี่อึใส่กระโถนช่วงนี้ค่ะต้องยอมรับว่าจะเละๆเลอะๆนิดนึงนะคะคุณแม่ก็คือจะต้องอ่าไม่ดุนะคะไม่ดุไม่ด่าไม่ว่าไม่กล่าวนะคะให้คำชมเชยคุณเก่งมากเลยลูกนะเดี๋ยวครั้งหน้าทำใหม่นะอ่ะแบบนี้นะคะให้แรงเสริมนะคะรอบหน้าลูกเขาก็จะทำให้มันดีขึ้นเมื่อลูกทำได้นะคะทีนี้ต่อมาก็คือเราจะเริ่มถอดแพมเพิร์สเป็นช่วงๆแล้วค่ะยกตัวอย่างเช่นถอดในช่วงเช้าถอดในช่วงบ่ายถอดในช่วงเย็นแบบนี้ค่ะ step ถอดแพมเพิร์สเป็นช่วงๆได้แล้วนะคะต่อมาลูกก็คือจะเข้าสู่ในเรื่องของการเลิกแพมเพิร์สได้นั่นเองซึ่งโดยทั่วไปก็จะใช้ระยะเวลาประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนอย่างที่บอกไปนะคะอันนี้คือในกรณีที่ลูกเล็กนะคะทีนี้ถ้าลูกของคุณแม่เริ่มโตขึ้นมาแล้วเนาะประมาณสักสามขวบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเนาะอันนี้ก็อาจจะฝึกยากนิดนึงแต่สามารถฝึกได้วิธีการฝึกก็คือคุณแม่ก็วางโถนกระโถนนะคะไว้ใกล้ๆเนาะอ่าแล้วก็ชวนลูกนะคะไปนั่งกระโถนทุก สองถึงสาม ชั่วโมงไปนั่งทีไปนั่งเรื่อยๆนะคะให้ลูกเขามีความรู้สึกคุ้นชินนะแล้วก็เวลาที่ลูกค่ะปวดฉี่ปวดอึนะคะก็ควรที่ให้ลูกเนี่ยค่ะไปฉี่ไปอึบนกระโถนแบบนี้ก็ได้เช่นเดียวกันของคุณแม่สามารถเลิกแพมเพิร์สในช่วงกลางวันได้แล้วต่อไปนะคะเราก็จะฝึกให้ลูกสามารถที่จะเลิกใส่แพมเพิร์สในช่วงกลางคืนซึ่งทั่วไปเนาะเราก็จะแนะนำว่าหลังจากที่เลิกแพมเพิร์สในช่วงกลางวันได้แล้วประมาณอีก หนึ่งถึงสอง ปีก็ฝึกให้ลูกนะคะเลิกใส่แพมเพิร์สนะคะในช่วงกลางคืนนะคะแต่ว่าควรที่จะเลิกใส่ค่ะก่อนที่ลูกคุณแม่จะอายุห้าปีนะคะวิธีการฝึกก็คือ ควรที่จะหลีกเลี่ยงการดื่มนมดื่มน้ำก่อนที่จะเข้านอนเพราะไม่งั้นจะกระตุ้นให้ลูกค่ะปวดฉี่ได้ในระหว่างที่นอนนะคะก่อนนอนเนี่ยพาลูกไปห้องน้ำก่อนแล้วก็ในระหว่างที่นอนนะคะก็ควรที่จะปลุกให้ลูกนะคะมาเข้าห้องน้ำเพื่อฉี่นะคะคืนละประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะจากนั้นก็ตื่นนะคะมาเข้าห้องน้ำอีกทีก็คือตอนตื่นนอนตอนเช้าเลยอ่าหวังว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะก็คงจะเข้าใจในเรื่องของการ step ฝึกให้ลูกนะคะเลิกใส่ผ้าอ้อมแล้วก็ฝึกให้ลูกนะคะสามารถที่จะขับถ่ายได้ด้วยตัวของเขาเองนะ